สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนๆ FC ทั้งหลายท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง สิเป็นทั้งในประเทศไทยนอกประเทศไทยทั่วโลกทุกผู้ทุกคนโอ้ยดำปื้อๆไม่ได้ที่พอดมาเฮ็ดแนวกินคือเก่าพี่น้องครับ บางครูบางคนก็ว่าโอ้ยขัวตะไก่ขัวตะไก่วันนี้ไม่ขัวไก่ มื้อนี้สิแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานไก่คือเก่า <laughs> แต่ว่าไก่เนี่ยแกงเขียวหวานบ่ได้ขัว ใส่ เขาเรียกอะไร มะเขือ แกงเขียวหวานนั่นแหละพี่น้องครับ นี่ มีตีนไก่ ว่ากันไปละ เนื้อไก่ อุ้ยข่อยเราฮ้อนพี่น้อง ประเทศไทย อันนี้พริก1 กิโล บ่เป็นแกงเขียวหวานหรอกแกงเขียวหวานไก่แกงเขียวหวานพริก <laughs> ใส่พริกไปเลย1 กิโลโอ้โหฮ้อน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 พูดนะพูดนะพวกไฟข่อยวันนี้ อ้าว เริ่มต้นซะละหาผ่าก่อนพี่น้อง เริ่มต้นเข้ากระสิ ตั้งกระทะเจ้าก่อนพี่น้องครับเสร็จกระทะก่อน อุ้ย เอา มันคือคักคือแน่แท้ อ้าว เตาก็น้อยพี่น้อง วาสนาฝันอยากได้ของใหญ่มันบ่ได้น้ำเขาได้แต่ของน้อย พุ่นเคาะ ช่วงนี้มดหลายพี่น้องครับ บ่แม่นมดเอกซุปเปอร์วันเด้ มดแดงไฟ มึกวาดกับฝนตก โอ้ยอำเภอข่อยเพิ่นว่า อีหยังนะ ฝนมาลมมา จนพากัน โอ้ยหลังคาปิ่น ใส่น้ำมันร้อนๆพี่น้องครับ ใส่น้ำมันร้อนๆ ได้กินไว้ดอกเปิ้นนี่ก็ได้ <laughs> พริกแกงบ่ได้ตำเองพี่น้องครับเพิ่นซื้อมา ยี่ห้ออะไรนี่ยี่ห้อโซเจ๊งเพิ่นว่า ข่อยก็ได้เนาะจักเลี้ยวข่อยบ่ฮู้จักเขาบ่อ่านยี่ห้อให้เด้ บ่ได้เป็นสปอนเซอร์ข่อยเนาะ โอ้ แหม แกงเขียวหวานครับวันนี้แกงเขียวหวาน เอาพริกเขียวหวานครับพี่น้องครับ เอาพริกเขียวๆละ แกง เอามาผัดในกระทะพี่น้องครับ กะสิกระทะดอกเพิ่นว่าไอ้ทิศพรเจ้าก็ได้เนาะ มันเป็นกระทะมันสิเป็นหม้อเตี๋ยเพิ่นว่า โอ้ยฮ้อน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 คักฮ้อนแน่ ให้มันสุกจักหน่อยพี่น้องครับ น้ำมันกันหน่อยเนาะ เขามีมันไก่เด้ อ่ะเอามันไก่ลงไปเจียว ค่อยๆเบิ่งเป็นช็อตเป็นตอนพี่น้องครับบ่ได้ตัดต่อคืออันคือเพิ่นเด้ อธิพรก็ได้ บางผู้บางคนก็ตัดต่อปั๊บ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 บ่กี่นาทีเด้ แต่อธิพรนี่เบิ่งเป็นช็อตเป็นตอน ให้เบิ่งการทำอาหารพี่น้องครับ วิถีชีวิต ของคนอีสานของคนคิดกับเขาน่ะ ไม่ว่าคนเนี่ยเขาเฮ็ดจังได ก็สิแล้ว ไม่เป็นไรพี่น้อง มันนี่ใส่กะทิเด้ ว่าไฟสูงดอกพี่น้องครับ คือว่าสาธิตพร ใส่ไก่ลงไปครับไก่สับ1ตัว ไก่บ้าน1ตัวครับ มันน่ากินไก่ฝรั่งไปแล้ว มาผัดเลยพี่น้องครับ ไปพาไปเล่นไปดุกไป พวกเขาไปได้บ้าน ค่อยผัดพี่น้องครับค่อยผัดค่อยขัว หน่อยเลยนะหมา นี่มาครับพี่น้อง อุ้ยขอแสบตา ยังใส่อีกอ่ะ เกลืออยู่ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาใส่ ยายพาไปเล่นดิ พาเข้าไปในบ้านเร็ว พักกันห้องมันฮอน ปิดเลย มาเอาไปแม่ พาไปในบ้าน กำลังเฮ็ดกับเขาอยู่ พี่น้องเพื่อนเบิง ใส่เกลือลงไปเดี๋ยวใส่ซอสหางลมก่อนพี่น้องครับ บีบลงไปเขาจะปรุงก่อน บางผู้บางคนเขาก็ใส่แอนปรุงน้ำกะทิได้แต่ว่าผมมักใส่หอยนางรมพี่น้องครับซอสหอยนางรม ใส่มาเต็มสูตรเต็มเครื่องไปเลยพี่น้องครับ ปรุงรสด้วยซอส เจ หมดได้ หมด มาเอา เข้าไปบ้านเนี่ย กระโบ้น่ะ ใส่ น้ำปลาลงไปครับ บ่ได้ มาเอามาเร็วๆพ่อถ่ายคลิปถ่ายอะไรอยู่ เนี่ยส่งยากพี่น้องครับหมากะไรแมวกะไร ก็เฮ็ดไปพี่น้องครับ นี่แหละมันเป็น วิถีชีวิต นี่ครับเฮาเบิงว่ามันมีมดแมงหนู เมล็ดอะไรไหม บ่มีเฮาก็ใส่ลงไปครับผงนัว อากาศบ่นี้ฮ้อนครับพี่น้องครับบ่ว่านครึ้มฝนตก ใส่ผงนัวไปแล้วนะครับ เฮาก็สิมาใส่ได้ปะเนี่ย น้ำตาล เอื้อนหากันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อย่างอาทิตย์พร ยินดีต้อนรับเพิ่นว่าอิหยัง เบาหวาน <laughs> เอ้าไอ้ผสมพวกแกงเขียวหวานเนาะ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย ใส่นี่ครับ กะทิกะทิ กระซ้างทอน นี่ ใส่หมดขวดไปเลย แต่ว่าพูดถึงว่า อาทิตย์พรกับ มีต้นมะพร้าวอยู่ครับ บ่มีบักอาจขึ้นไปดอก สูง บ่ไฟสูงดอกบ่สูงคักสูงแน่ สูงเป็นตาหน่าย